การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านนอก เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ตั้งอยู่บนพื้นที่เทศบาลตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน บริหารโดยนางอ้อมใจสิทธิตั้งเจริญกุล ความสำคัญของผลงาน สังคมไทยในปัจจุบันต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแสสังคมเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรม ทำให้เกิดภาวะสับสนในวิถีชีวิต ค่านิยมและภูมิคุ้มกันทางสังคมลดลง ละเลยศีลธรรม คุณธรรมและจริยธรรม โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่รับกระแสบริโภคนิยม และวัตถุนิยมโดยปราศจากภูมิคุ้มกัน ทำให้เกิดปัญหาทางสังคมที่ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนบ้านนอกได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองและพลโลกที่ดี จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โดยใช้นวัตกรรม สาม ส คุณธรรมนำชีวิต จุดประสงค์ของผลงาน หนึ่ง เพื่อบริหารจัดการโรงเรียนโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมสู่การปฏิบัติ สอง เพื่อเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมสู่การปฏิบัติ และ สาม เพื่อปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิต การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ปฏิบัติตนอย่างสุจริตในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบริหารจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติโดยใช้นวัตกรรม สาม ส คุณธรรมนำชีวิต ตามวงจรคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี เอ โดยมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายเป็นลำดับขั้นดังนี้ ขั้น P Plan การวางแผนการดำเนินงาน โรงเรียนได้วิเคราะห์ผู้เรียน ศึกษาบริบทของโรงเรียน จุดเน้น นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ เพื่อนำไปออกแบบการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรม ขั้น D ดูการปฏิบัติตามแผน การดำเนินงานโดยใช้นวัตกรรม สาม ส คุณธรรมนำชีวิต ส ที่ หนึ่ง การสอนเน้นคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่นการบูรณาการเรียนการสอนคุณธรรมจริยธรรมในรายวิชาต่างๆ เช่นวิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และคณิตศาสตร์ เสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมนำชีวิต นำหลักธรรมของพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สอที่สองสะอาด ทุกพื้นที่มีความสะอาด เป็นการฝึกให้นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง มีความรักโรงเรียน เช่นกิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมปลุกพลังพิทักษ์โลก กิจกรรมพลังพิทักษ์โลกบอกเล่า สอที่สามสร้างสรรค์คนดี การเสริมแรงทางบวกให้กับนักเรียนในการทำกิจกรรมความดีได้แก่กิจกรรมหนูเป็นเด็กดี กิจกรรมทำดีมีรางวัล กิจกรรมเป่าร้องต้องประกาศ ซึ่งหลังจากที่นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา จากการเรียนการสอนและการทำกิจกรรม ทำให้นักเรียนมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ขั้น C Check ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน ตรวจสอบการประเมินผลการดำเนินงานด้วยการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ขั้น A Act ปรับปรุงแก้ไข สรุปผลการดำเนินงานและรายงานผลการปฏิบัติตนของผู้เรียน หลังจากได้รับการปลูกฝังคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ให้กับผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับทราบเพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับผู้เรียน มีกระบวนการคิดวิเคราะห์ข้อมูล รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ผลที่เกิดกับครู สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นให้ผู้เรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นแบบอย่างได้ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีการบริหารจัดการบนพื้นฐานการมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม เป็นที่ยอมรับของชุมชนและท้องถิ่น การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับโรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว สถานศึกษาสีขาวระดับเงิน สถานศึกษาที่ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานระดับ เอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนบ้านนอกได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน